ราคาปั้มคูแะประมาณ3,800คูหนึ่งสามพัน0วิงตรงรุ่นพันบาทถวนพันบาทถุวตั้มเบรกเบมบูของเทศไอัวนี้6,000 6,000รวมเป็นสูตรนีเบิรนี่1มื0นสองกับเก้าร้อยเนี่เลยเสียงผู้สาวได้ยุ่งผู้สาวได้ยุ่แต่เนี่นุ่มๆระวังในหนาะใส่เทารงนี้พยายามบุเจ้อายอายเอเย ต้องขอกราบสบายดีสบายดีทำทรมถูกฐานเนาะโอเคเนาะเนาะท้ายรถแบบนี้รถแบบนี้ต้องแมนฟอนะร์ LT. ซ่าเนอนเนาะเมื่อนี้เขาจะมารีวิวฟอร์ซ่าสามร้อยเนาะเดี๋ยวเขาจะมาพบกับเจ้าของรถกันเลยเนาะเจ้ายวสบายดีค่อยซื้อจูเลียนมินี่เขาจะมารีวิวฟอร์ซ่าสามร้อยเดี๋ยวสอบถามก็นั่นรถเั่นี้เป็นรถมิเนสือครบส่วนวะเนาะไม่ละครบคันโบ้ครบบวกกันมาถ่ายวิดีโอ จะซื้อยูเซงจันเออเซงจันเนาะราคากะที่เบ้าเต็มเต็มเนาะเศรษเก้าหมื่นห้าเศษเก้าหมื่นห้าแมนเรียนเอกสารให้เลยเรียนเอกสารให้เลยครบไปเลยเนาะครบร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดาจะให้จุเลียนมาเริ่มยูบอกอะไรแต่งแต่สิ้นถึงเลยเนาะสิ้นถึงจะเป็นเบรกดิสซิ่งบอยส่งฝากเลยเป็นคู่เลยเนาะเป็นคูู่มันแล้วมิตร่าสังเกตเห็นมันยูนี่เป็นสีดำเนาะก้นนี่สีดัมยูนี่มันจะออกเป็นสีฝน นนะเามันต่างไปอย่างตัวนี้มันเป็นเบอร์17เป็นเบอร์ลูกสูบ17เอ้ยตัวนี้เป็น14ราคาปั้มคูราคาปั้มคู่กประมาณ3,008คู่นึงเนาะคูนึง3,008เด็กระปุกเนี่ยเราะวด้เบิร์ดครบนอกจากโนตนี้เนี่ยโนตตัวนี้มาเตหัน46ดังดังสุดแหลย46เนาะขั้นจันแม็กขั้นจันแม็กแม่ยแล้วมีอันจับโทรศัพท์ เจ้าทุลักอันนี้โจาะใส่ของดื่มเลยโจาะใส่กรูปเลยโจาะใส่กรูปเลยแมนล่ะแกเคเปิดได้ทีเนาะมันจะเป็นยิงน็อตยิงเลยแบบซิ่วๆเลยแมนละกับลงมากับว่าได้รุดได้กัใส่ที่สำหรับใส่ใส่ทูจิ้งเออแม่นล้วไป็นทางแข่ง GPS เบอร์กีบบอส GPS เนาะแมนละจะมีฟิล์มหน้าฟิล์มหน้ากันหอยอันนี้ซื้อรถมาใส่เลยดีฮันคนกันเอง พันเก้าสิบสี่มูกันจากตุ้นพันจากตุ้นแม่แล้วเก้าสิบสี่แต่นี่ติดมาเข่าเด็กฟ์มตัวนี้โปรโมวดเห็นแล้วไงโู้หมทดนะตัวนี้ประมาณสามสิบพันเพราะว่ามันบุคคอ P C X อย่างไรมันเป็นใหญ่แม่ละสามสิบพันพร้อมติดตั้งเลยพร้อมติดตั้งแม่ละต่อไปจะมีซิวซิวแตงแม่แล้วซิวหน้าตัวนี้ประมาณ เก้าร้อยเก้าร้อยบาทเก้าร้อยเก้าร้อยรวมตัวนี้น้ำบ่บ่ตัวนี้ของดื่มโอ้นี่ของดื่มเนาะปกติของดื่มนี่มันจะเป็นใสายาวประมาณทำนี้ของดื่มคือหนึ่งถึงแมนค่อยเป็ี่ยนสายซีอิ้นไบบว่าสายโมบสายโมบสายโมบมันก็ต้องได้เอาซิลโมบใส่ยน้ำอือและเดี๋ยวเขาถามเนี่ยตัวนี้มันจะตุ้ดขึ้นตุ้ดลงได้คือตัวเดิมป่ได้ได้เนาะเนี่ยตัวนี้เลยสิ่งที่ดีของรถคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเยอะก่ากันซ่เนาะซ่วยเยอะก่ากัน เอาขึ้นได้เอาขึ้นออาารมณ์เลงจับได้จับก็นี่แม่ละแล้วเอาขึ้นสุดๆได้ซ้ำนี้มันเป็นทรงหม้อมันขึ้นสูงสุดบ่ได้หรอกขั้นตัวดื่มประมาณนี้แหละขั้นสูงสุดเดี๋ยวป่ะเตีงไหนวะข่อยโบมักใส่ซิ่งนะใส่ซิ่งแม่ละเขาจะเอามาใส่ซิ่งจะมีฟิล์มติดอยู่ไฟเลี้ยวปกติข่อยโบมักแบบสีส้มเนาะมันเป็นสีส้มเลยคิ่ว่าสิดัำ เอวดีอยู่ในแต่ว่าบ้านเฮายังเห็ดบ่ได้บบก้าเกยเห็นบอกเก๊กอะเป็นลายไปละเป็นหอยเบิร์ตโปรต์ติดฟิล์มไซโกนซัมซาติดฟิล์มนี่กันห้านาท้าวซีกันนาท้าซีคือกันเห็นมือเดียวกันตัวนี้บบมีราคาตัวนี้เราเห็ดให้ฟรีอ๋อแถมใหแถมแม่ละของแถมได้เห็นดีเนาะเห็ดแบบติดฟิล์มดำๆแม่นติดฟิล์มดำมันตั้งไหนวะยุนี่มันเป็นสีขาวยุนี่มันมาสีส้มเหมือนโบมากอืมแมนละนี่เกย์เป็นชีไบโกนคุมโทนเนาะแมนละจะมี คขาเคยบูมบูจูซื้อเขาเดินยังแต่ว่าอันนี้มันเป็นเท่าไหร่พิเศษเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบิร์ตเนาะเขาเอิ่อนหน่อยคิวบอกเขาเป็นยังไงคิวเออประมาณคิ้วเล็กคิวคาร์บอนโดยบูมเป็นเพียวอันนี้มันเป็นงานเนาะจุ่มน้ำอ๋อฟิล์มลอยน้ำฟิล์มลอยน้ำเดยสร้างมาติไทยกะราคาพันเก้าพันเก้าเนาะพันเก้าเมลแล้วพันปีบเบิร์ตหลายๆบ้านทุกเท่ดีนะกะกิดหลายก็คือสีแพงงบยังบุกหอดจะมีไฟหน้ากับเบรคจับอย่างนอกจากฟิล์มดำพันเก้าสิบสี่คือเก้าเมนละยากสุดเลย เพราะว่ามันโบคือพีิเ็ษได้ได้ตัดไมเลยแมนเพราะเพราะว่าเจ้าของท่างกับรเรื่องรถคันนี้เราบริลีเบซูนี้ไม่ให้ติดเนาะแมนละจะมีมนนมะวิงอันนี้มันวิงวิงตรงรุ่นงานงานยูไทยคือกันตัวนี้พันบาทถ้วนพันบาทถ้วนใช่ป่ะพันบาทถ้วนแมนละอันนี้แมนเอามาใส่อยู่บ้านเขาเองใส่เองป่ะส่วนใหญ่ค่อยสร้างเครื่องค่อยเอามาใตอเองเบิดอ๋อใส่เองเบิดร์นสิ่งที่ค่อยเฮ็ดบ่ได้ค่อยกับโบเฮ็ดบ่ฝืนแมนด้วยใช่ไหมอันพวกเวีซี่นี่ใส่เองอยู่แล้วง่ายละด้วย งานเกิดเหี่ยวเลยเนาะงานกิดตุ๊กขุมหลายต่ำต่ำหลายเทือแล้วก็บพวกเรื่องเบรกไวได้อยังได้ล่ะเออไปมาฝั่งนี้เพราะว่ามันบปคือหมู่มันปกติดินเบรกเนาะมันอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เนาะออรถคันนี้มันต้องฝั่งนี้แน่ฝั่งนี้ตัวนี้เลยไฮไลท์รถไฮไลท์อีนี่มันมีปั๊มเบรกเบมโบอ่าเบมโบูซีทบอกบอกให้รู้ว่าของราคาอะไตัวนี้ของเทพของเทพไอ้บอกว่าคนมูเลยของเทพเพราะว่ามันมีงานกบตัวนี้ของเทพคั้นไลตัวนี้หกพันหกพันหกพัน เฉพาปั้มหกพันขาจับเนี้ยตั้งหาอีกพันเจ็ดขานนี้ขาสีดำนี้นี่ขาสีดำไปแล้วเพราะว่ามันบริสตุงรุ่นอันนี้สวอปอันนี้พันเจ็ดน็อตมันมีสองน็อตของนาคมน็อตนาคมสองแมนน็อตละร้อยอันนี้ชื่อคุณนาคมสั่งมาไปเลยอันนี้มันมาปิดสุดเขาสั่งปิดสุดขั้นรวมปิดสุดนี่เบิร์ตนี่คอยอุ่นไปไทยเนาะมื่นสองกับเก้าร้อยแมนดิสเบกนี่ของอาราชิ เป็นอาราชิเนอะอาราชิตัวนี้มาตั้งหาบหรือว่ามามาน้ำสุดแต่ว่าได้ซื้อแยกอยู่แล้วสามพันห้าตัวนี้สามพันามพันห้าแม่นละสายดิสายสายทักสวิตบะเมนอื่นตัวนี้สวิตแท้สัพโพสายนี่กับพันสี่ละแม่นละซื้อสายก่ดอยู่บ้านเขาได้เป็นซีปันแม่นละแต่ว่าคอยต้องแน่นแน่นให้มันดีให้มันอยู่เลยเพราะว่ารถมันชีชีสูงเนี่แม่นละตัวนี้ปลอดภัยตัวซีเม็กหน้าหลังทีดเอาเอง ให้เราเองไม่ให้เอาเองแม่เราไปซื้อปองสีเฮ็ดเอาเองมั่งเองอยู่เฮือนเลยงบประมาณเท่าไหร่ฮ็ดสีเองนี่ขั้นแรกเป็นเงินกีบปองสีกับประมาณสามปองกันเซนห้าท่านไปดอยู่ห้างกับประมาณพันบาทอันนี้เฮ็ดเอาเองแม่ละอันนี้สีเดิมมันเป็นสีเนี่ยสีดำสีดำด้วยสีดำแล้วบูมักสีดำมาเฮ็ดเป็นสีทองสีทองมีิสเน่แม่มิสเน่เหลือเกิน ตัวตัวนี้ดิสติกเกอร์ตัวนี้สติกเกอร์ตัวนี้สั่งมาในไทยตัวนี้สั่งมาสามร้อยสามร้อยบาทแมนละผ้านี้กับนี้เห็นไหมผ้าสองผ้างมีเลยโอ้สองผ้าสามร้อยแมนเลยให้ตูนท่านเกาซีที่ไทยแมนเทปสติกเกอร์บ้านเฮาเลยเลยแมนละพักเท่าก็เป็นเป็นของเกตธรรมดาเพราะว่าเห็นบอกลอกแล้วเนาะลอกแล้วสีไปละ มีแต่ว่าฮอดมือมันสีขาวมันจังทา้าจังสีสีใสสีดสีมันก็นไปคือเก่าเลยแ <c oughs> ม่ละตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ตัวนี้ซังมากอะเก้าร้อยไปบาทเก้าร้อกะสุม,มกระสุมราคาอะไรผักข้าวตัวนี้พักข้าวตัวนี้สีบุโลกเพราะว่าบูมีไผ่โซนแน่เนี่ยบูมีไผ่ซโอนมันบุโลกอีนบอสซีโอเคตัวนี้กับซ้อมากอะแปดร้อยไป่แปดร้แปดร้อยแม่ละ แล้วตอนนี้กัลน์น็อตทำหนอเจ็บไม่ละโซลาร์ลดค่อยกับไลน์น็อตยังบูเบิดเจ็บเจ็บไปเท่าไรหน่อยเนาะเจ็บไปเท่าไรหน่อยน็อตนะมาฝั่งนี้กะจะมีพวกนี่แหละฝาครอบของดื่มปกติมันเป็นสีดำตัวนี้มันเป็นยางปกติมันเป็นยางเรียกอะไบูมักอ๋อเป็นชิ้นดำเนาะเป็นชิ้นดำเป็นยางเอาออ้อวดเรียกมาใส่พวกเป็นเนาะเป็นเลดตเตลเลดต์มันละของเบลน revolution มาใส่งามซื้อตัวนี้ตัวนี้เท่ใคร ตัวนี้เก้าร้อยอันเดียวนี่เก้าร้อยป่บ่สสองอันเลยเก้าร้อยมันมาเป็นกองเดียวจะมีคาร์บอนตัวนี้เบิึงมันคือแบบหลวมๆเพราะว่านี่เพ็ดเอาเองโอ้โหเพชรเอาเองแม่ยลงเพ็ดเอาเองอลงทางแม่ลงเพ็ดลงเพ็ดเอาเองเบิึงก็อุปเป็นอย่างตัวมันเป็นซินน้อยตัวนี้กะมาโทเบิึงเว้ยที่นี่คือเขียนอะคาปูบิกแต่ว่ามันไม่อะคาปูบิกเม่ลันอ่าัลฟาพิทอัลฟาพิดอัลฟาพิดแต่ว่ามันเป็นซุงแบบคืออาคาแหละอ๋อโอเคครับเมล็ดซุงอาคาเขาบอยว่าแกเน้นของเทศตัวนี้เพราะว่าบ้านเขา ใส่ของไทยสมูบาถือกะหยุดเนาะคอนโดใหญ่เสียเงินเสียเงินแม่นละสลิปอ่อนกะเหตุห้ามกี่น้อยออห้ามกี่น้อยห้ามกี่น้อยทอน้างกี่นานแม่นละให้เราเหตุระบบสลิปอ่อนเนาะมันเป็นรุ่นเด้อเขาปลดได้ตัวนี้รวมทอกับสลิปอ่อนประมาณเท่าไหร่ทอทอสองพันแปดทิสองพันแปดสลิปอ่อนห้าร้อยกับพอดีกับสามพันสองนี่แหละสามพันสองร้อยบาทน้อประมาณนี้แม่นละจะมีโน็ตจับจับทอ รุ่นรุ่นใหญ่ห้า,างกับห้างชิชิฮอกขางไหนก็มีของเต่งนะจะมีตัวเอิ้นว่าบังตุ่มอ๋อตัวนี้เป็นของดื่มป่ะโบของดื่มบูมีขอ oh. งดื่มปัญหาของดืม่มเนี่ยนะค่อยขี่ทั้งมือฝนตกเมีย่ยงกันขีน้ดิบนะมันเข้าไปในแจ็คเบิร์ดมันเนียนบังนี่เน่น้อยนี่อ๋อ oh. มีแต่คเนี่ยเราเออเน่น้อยนี่เจ้แบบาว่าตั้งไหนวะบบมัก mm. ไปสร้างของเต่งม,มาเบิ้งกะยังใครเนยไม่เนาะใครใครคนบูมี่อย่างบังใครในบูมี่อย่างบังแล้วมาติดอันนี้ติดน่อนสามอินซื่อๆเลยอยู่ เน็ตเลยโรยปุชินเลยสามเมตัวรเบอร์บด้จำนลดเลยตัวนี้กะบทันหนึ่งพันบาทไม่ละมันเป็นชิ้นเลยเนาะไม่ละอันนี้มันเป็นห้ามเดียวกันของวิงน่ะตัวบัตสั่งคนละมือสั่งเท่ากันเดียงงบุดเนาะไม่ละสั่งเท่ากันงบเยงงบุดตัวนี้โชคโชคเอสของแท้่บิึงของแท่บิึงแมนตั้งตัวบัตตัวนี้ผมเป็นรุ่นท็อปเพราะว่าทันของท็อปหนะมันจะมีอันปรับอยู่นี่อยู่นี่มันเห็นบอกมันเป็น เป็นเลี่ยมเลยบูนี้อย่างให้จับครบอืมปกติมันมีไฮบิดแต่ว่าต่งงบเนาะตัวนี้กะสองพันเป็ดลาซาด้าตัวนี้ลงสั่งลาซาด้ามาบึ่งตอนเจอกันถอว่าคุ้มอยู่เนาะคุ้มอยู่แม่ละเพวันที่ไปซื้อตัวท็อปเห็นเขาขายอะไรหมื่นไปวะตัวท็อปอ่ะคันนี้ตัวท็อปกับประมาณเป็ดพันไหมละเป็ดพันเก้าพันกับหมื่นเลยเนาะเกือบหมื่นไหมละอันนี้กะนี้จไลน์น็อตเนาะไลน์น็อตอันนี้เป็นเดิมป่ะเดิมมั้งยี่นี่เดิมบอกกับเดิม มีโปรเจกต์มีโปรเจกต์จะเห็ดเป็นบอเออเอื่นไหนวะบอซิงบอซิงบอเลแบบแมนแต่ว่าบ้านเฮาเคยบโกล้าเห็ดเพราะว่าเคยมีประสบการณ์น้ำหลุดเกาเฮาเสร็จทีแบบเอาไปผ่าเนาะเดคัตเจ้าบูหุ่มกันน้ำน้ำแบบเอาเสร็จไปเจอตากฝนมานั่งใส่เปียกอันนี้ก็นนอท้องเนาะนอท้องไหมล้วราคาตลาดตลาดตลาดแบแมนแล้วตอนนี้มันเป็นน็อตปกติเป็นน็อตอัดอุดกระจบแต่ว่ามาใส่นี่แมนลรามาตุ้มกันแมนฟังนี่กะ อยู่ในเป็นหมอกล่องของยูริเคนโมอกล่องมากลมูเลยหมอกล่องแตงเนาะโม่กลองแตงแม่ละใส่แล้วเป็นยังไงบิดฟืดๆเลยมั้งคักคักอยู่แม่ละคักทดีกว่าก็ใส่แล้วเนาะดีกว่าก็ใส่แม่ละคาร์บอนนี่กะลองเฮ็ดเอาเองเตอร์กะทือว่าดีเฮ็ดมาเตอร์กะทื้วดีแต่ว่าก็ยังต้องเก็บต้องเฮียนเฮ็ดอีกโองเฮ็ดพอว่างามแล้วเฮ็ดได้แม่ละเฮ็ดเฮ็ดพร้อมกันกระตูฟังนั่นเลยเฮ็ดพร้อมกันมือเดียวบนเลยแต่ทั้งในนี่กะเปลี่ยนซาม สามกระม็ดในเม็ดใหม่เอาเป็นเม็ดออกตัเอาปลายกับต้นปลายกับต้นแม่ละกาจักดื่มเปลี่ยนลายลงละเป็นดื่มเปลี่ยนลายตอนตอนไม่ได้เห็นนี่ประมาณเท่าไหร่ท็อสปีดเคยลองป่ะท็อสปีดอ่ะไม่กะประมาณร้อยร้อยสี่สิบห้าแต่นี่มาเขาเจ้าว่านี่ฮับประกันร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าขอยยังบ้านเขายังยังยังบูมีทางเห็ดยังบูมีทางลงยังบูมีทางลงเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่มีเวลาว่างค่อยไปพิสูจน์กันเนาะแม่ละ ยางยังไม่ได้เล่าเรื่องยางยางกับโบได้เปลี่ยนยังติดตัวเดิมเม่ล่ะมันเป็นร้อยสี่สิบตัวเดิมร้อยสี่สิบดีอยู่บอย่งดื่มอ่เข่าคุ้งอยากเข่าคุ้งอยากเกยแม่ล่ะขาด้าได้ขาเปลี่ยนขาเปลี่ยนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเือนทุนรุ่นยี่เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ยางดื่มมาจากโรงงานกะบบค่อยโบค่อยดีกับโบค่อยจะดีแหละจะ่ส่วนใหญ่กับเครื่องเต็งกับมิตซูบันนี้ยังโบเบิร์ปกติยังมีหลายแต่ว่าค่อย ตามงบก่อนเก็บไปแค่ละหน่อยเก็บไปแค่ละเดี๋ยวว่าวประเดี๋ยวมีอีพีสองอัปเดตอะไรแจ้งครั้นี้เนละนี้มาบึงน้าปั๊ดน้าปัดมันก็คือมูมันจะมีหลายให้บอกมันจะมีปัดน้ำมันความฮ้อนจักโอ้ยมันจะมีแบบเป็นทิปทิปเอทิปบีอันนี้อัตรากินน้ำมันของทิปเอหรือทิปบีมันบอกเลยไแม่กละมันบอกให้เบิร์เลย แบบครบสุดเลยมีมีอุณหภูมิวัดไฟอย่างครบอันนี้อุณหภูมิบ่แม่นอุณหภูมิจักตัวนี้มันอุณหภูมิภายนอกบ้านเฮานี่แบบว่าตอนนี้31โอ้โหถ่ายถ่านี่วัดวัดแบตวัดแบตไฟวัดหม้อไฟแม่นแล้วมาปั๊บกับปั๊บยูนี่เบิดมันแบบเป็นปุ่มแบบเปลี่ยนอยูนี่เบิดเห็นไ่มทิป A ทิปบีไอ้แมันก็เปลี่ยนอยู่นี่อันนี้ข่อยก็ยังบ่เคยลองดอกข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นคล้ายๆวัดหอบอ่ะนะแบบออกตู่ทำไง ตัวยูลุมตัวเขียนสองร้อยเซอร์เจตี่มันขี่ได้อีกสองร้อยเซอเจติกิโลเมตรประมาณสองร้อยเซอเจต์มันบอกเนาะว่าน้ำมันยังมันบอกเลยจะขี่ได้อีกอีกจากกิโลเมตรแต่ว่าอันนี้มันต่างเจตันตางน้เจ้าบิดแมนคือเขาบิดไว้คันเขาบิดข้ามบิดแพงมันแพงลงต่ำงูคดีเราไม่ได้บอกเนาะขี่ไปจึงงูมาเติมน้ำมันตลเลยแมนนี่กระบอกเห็นไหมปั๊บกับยูนิกระบอกอัตรากินน้ำมันของปกติเขาเวลาขี่บอกเรี้ยวทม์เลยเนาะรถนี่กระโอ้ได้สามเดือนก็ขี่สองพันเตดล่ะ มีรถไดชีวิตประจำวันเลยขี่ในเมืองนี่สบายสบายเนาะบายยี่นอสบายแท้สกแซกกับได้อยู่มันกับ่ไล้ำเงีหลายมีบอลนี้เขาลืมโอ้ลืมว่าม่์ลืมเนี่ยอันนี้กับตัวนี้ชิมมาห่าร้อยห่าร้อยเป็นสติ๊กเกอร์เนาะเป็นสติ๊กเกอร์แม่์บอลอบอลอยากหุ่มเพราะว่าบอลนี้เขาหมักเอาตีนเยียบดีตีนเยียบอย่างมันปุกด้านดุ่นไปเลยตีอันนี้ใส่เลยให้มันจบใส่น้ำมันกับยูบอลนี้เปล่าม่์คือพิเศษอย่างเดียกันกันหลังเทาน้ำมันเฮียใส่เนาะแม่ละเอาก็เลยบ่าอยากลงทิ้งตบอลนี้ ฝาอัไอย่างเงี้ยเปิดกระเจนี่แหละเปิดตัวนี้ของ P C X มันตรงกันเพราะว่าอันปีเปิดนี่คือกันเบิด์อ๋อคือกันเลยแม่นละน่าจะเมลนแค่รุ่นเดียวกันไปใช่ไหม่นละ์บล็อกเน่ยตัวนี้เปิดได้บล็อกเลยบล็อกอะนี่แบบมีเครื่องบล็อกอะใส่ได้โมกกับนกได้สองหน่วยได้โมกได้สองหน่วยไเนาะสองหน่วยหน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งนี่แม่นละเต็มใบอันนี้กับเมนเก็บเอกสารเก็บผ้าเมล์กิ๊บกลางแม่ลล์อะตัวนี้กะมันมาตำรวจได้มันเป็นนอักิน คือว oh, oh, oh. oh. ่าค oh. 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 ือไขกันบ่งเครื่องใม้มือมาอยากไปไปตลาดใช้เครื่องแต่อยู่นี่อย่ามันไหลไปไม่ละอันผ้านี่กับมาน้ำผ้านะมาน้ำอันนี้มันผิดกับคข่ายกัดห้อนเดี๋ยววันมันไม่เคยได้กัดห้อนลีลีได้อยู่ในนี่แม่ไหนถ้าพอว่าเครื่องเครื่องนี่นี่แม่ละมอน้าก็อยู่ในนี่มอน้ามันไปอยู่ทางหน้าได้รู้แค่นี้มันอยู่ในกลางอย่นี้เลย เสียงผู้สาวได้อยู่เลยผูาได้อยู่ในน้อยยังเขากล้องเนี่ยไม่ใช่เขาก้องเลยปิดไปซี่เลยกันแล้วโอ้อะไรแต่งกะประมาณนี้เนาะประมาณนี้เป็นแล้วเดี๋ยวลืมลืมท้ายตั้งเสียงท่อตั้งเสียงโท่อโอ้ตัวเด็ดตัวนี้ตัวเด็ดเลยตัวนี้จะตาย นุ่มๆนุ่มๆเนาะเน่่มนุ่มๆทุ่มๆก็จะเป็นเห็ดเขียงแหงเนาะแม่ละเพราะฟังเพราะเฮงฮู้เอาขี้มาไว้เนี่ยนุ่มเนี่ยแต่ก็ต้องระวังแนเนาะใส่จพอแล้วนี้ก็พยายามปุจจัยไอ่เอาเนาะจอยากยากเนาะยากแม่ละอะไรแต่งกับประมาณนี้เนาะทางลังเทียจูเลียนอัปเดตอะไรแต่งเขาน่าจะมีอีพีสองไปอีกเนาะเดี๋ยวอ่าผู้ใดสนใจเรื่องราคาอะไรแต่งพิเศษก็ถามจูเลียนได้เนาะอ่า ให้จูเลียนฝากเฟซบุ๊กไว้เนาะเฟซบุ๊กไม่อยัางใจเฟซบุ๊กเมนจูเลียนมาร์กดูกลิโอมันจะแกะยากแต่ว่าเสียให้ตัวเล็กเขียนให้อยู่ในในวิดีโอให้เลยขึ้นให้เลยเนาะแมนลนาะวันนี้เราก็ขอบใจจูเลียนที่สละเวลามาให้ทายสุดสีท้ายเนาะเอาตรงๆเล่นอ่ะกันอีสามทิศแล้วยังไม่ทายมาทายอีที่ี่พี่เนาะโอเควันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายเนาะเดี๋ยวจะรีวิวรถให้อีกหลายคันเนาะวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะมี่เนาะ ピーク!